ยกล้อเลยเปล่า ยกล้อเลยเปล่า โอ้โอ้เดี๋ยวล่วงเดี๋ยวล่วงจับแฮนด์ไว้จับแฮนด์ไว้
เออเออ
โอเคก็แกล้งลูก
ดูหน้ามันดิ ดูหัวมัน
นั่งดีๆก็เอานั่งดีๆ
ระวังขามันขูดเจ็บ
เออปิ้งปิ้งอันเตี้ยปิ้ง
อย่าซิ่งให้มันมากได้ไหมนาง
กูละ
เฮ้ย
โอ้ยห่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเหม่งเป็นไอ้มงอ่ะเดี๋ยวก่อน
หม่งโลก
ตกรถหัวมงพื้นเดี๋ยวก่อน ซิ่งเกินไปแล้ว
อืม ปิ้งปิ้งปิ้งเหรอปิ้งปิ้งปิ้งเหรอปิ้ง กองตูด จับแฮนด์กองตูดเร็ว เร็วจับแฮนด์กองตูด อืมที่แม่สอนนะเร็วจับแฮนด์กองตูด ของพ่อยา
เดี๋ยวมันกลัวไม่ขึ้นรถอีกพี่เค
เห็นไหม หนีรถเลยกลัว เหมือนวันนั้น